สวัสดีค่ะ ตอนนี้แม่เล็กอยู่ที่ศูนย์รถนะคะ ที่พระรามสอง ที่ร้านโตโน่อะไรนะพระรามสองนะ วันนี้ลูกชายมาออกรถเนาะ มันเป็นรถมือสองนะคะ แต่ว่า เหมือนกับความภาคภูมิใจของลูกเนาะ นี่นะทุกคน โอ้ย จะได้เลิกออกแล้วนะ แต่ว่ายัง รอเลิกออกอยู่นะทุกคนนะ เป็นรถฟอร์ด มาอยู่กับเราก็เฮงๆเนาะ เนาะ ไปอยู่กับเราก็เป็นของใหม่เนาะอยู่อยู่ที่นี่เป็น เป็นรถมือสองนะไม่ใช่รถใหม่นะทุกคนเป็นมือสองแต่ว่า เก่าเขาใหม่เราเนาะแค่นี้ก็ภูมิใจแล้วเนาะน้ำพักน้ำแรงเนาะ อ่า ได้เวลาแล้วนะคะ เดี๋ยว นี่ นี่นะทุกคนรถลูกชายรถลูกชายแม่เล็กนะสวยไหม นี่แม่เล็กตื่นเต้นนะมือสั่น <laughs> ดีใจกับลูกเนาะลูกได้ออกรถเนาะนี่ ถึงมันจะไม่ใช่ป้ายแดงเนาะมันก็ สวยไหมทุกคน ว้าเสียงเงียบนะ นี่เสียงเงียบนะนี่นะทุกคนทะเบียนนะ นี่ทะเบียนเลยเลขเด็ด <laughs> นี่ ตื่นเต้นใช่ไหม <laughs> ตื่นเต้นเขาจะถอยมาอีกไหมหรือว่าเขาจะไปให้เราไปทางโน้น
สมัยข้างหน้าไม่น่า
เหรอ เป็นไงคุณยายนี่ดีใจไหมตื่นเต้นมือสั่นติ๊ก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 
ค่ะ
ได้เลิกแล้วเนาะได้เลิกแล้วเดี๋ยวเราไปไหว้พระกันในรถไปไหว้พระ ไป
หรือว่าออกไปนะ
เดี๋ยวเรียกพ่อมายัง
ออกหน้าเลยไม่ไม่ออกแค่ตรงนั้นแหละมั้ง
อืม สวยงาม
เปลี่ยนอย่างไม่ไม่ไม่
นางช้างเฮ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 ง สี่ประตูสี่ประตูฟอร์ดปีอะไรไม่รู้ นี่นะทุกคน อืม ฮะ อ่า อ่า อ่า
เอาไหว้ซื้อเลยล่ะ
ตอนนี้กี่โมงแล้วพ่อคล้องพวงมาลัยเลยพ่อไหว้เลยลูกพ่อ
ได้ยัง สองนาที
พ่อคล้องไว้เลยไม่มันมันก้าวแล้ว
ฮะ นี่ไงให้โอ้ยดูมันหาว
น้องน้องขึ้นน้องนั่งไหมน้องนั่งไหม
น้องน้องไปนั่งนู่นน้องไปนั่งข้างนู้นไปนั่งกับปู่ข้างนู้นไป ให้ปู่ไหว้ก่อนเลยให้ปู่ไหว้เอาปะ
โอเค
ไม่แกะถุงให้เขาหลับ
เนี่ยพ่อเอกก็ไหว้ให้ลูกก่อนเนาะ เออ เฮงเฮงค้าขายดีทำอะไรก็คุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง ปิ๊ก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 เฮงเฮง เฮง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 ร่ำรวย นี่ โอ้แถมด้วยมีแถมมีแถมมีแถม พนักงานเช็ดให้ด้วย เออตอนนี้ก่อนเอารถออกนะคะทุกคน นี่แม่เล็กตื่นเต้นนะมือสั่นเลย เนี่ย โน่นนะเจ้าของรถอยู่โน่นนะ เจ้าของรถ ทะเบียนสวยไหมทุกคนอ่ะเผื่อมีเฮงมีโชคเนาะมันแค่แกะตรงนี้ออกพอ เออ แกะออกเออ สาธุสาธุเฮงเฮง เราเขาไม่เรานะแค่นี้ก็ดีใจแล้วเนาะทุกคนดูแม่เล็กมือสั่นนะ
เขาแดดร้อนนะเดี๋ยวนี้
นี่ดูนะ สวยไหมสวยไหม นั่งแล้วทุกคน
บีบแตรด้วย
โอเค ดีใจไหม ดีใจไหมน้องดีใจไหม
ดีใจป่ะ น้องได้รถแล้วไหม
น้องดีใจไหม น้องดีใจไหม
น้องง่วงนอนเหรอลูก
น้องง่วงนอน
น้องง่วงนอน น้องไม่ดีใจเลยเหรอ
ใครปลุกน้องมานี่มามา
ไปสตาร์ทรถเนี่ยไปสตาร์ทรถเราไป
วางไว้พ่อวางหน้าของโจร
เนี่ยกำลังเล่นของ เอาอันไหนดีๆก็อ่าอธิษฐานไปเนาะ ให้ลูก แล้วเนาะ นี่นะสวยไหมคะทุกคน วันนี้ไม่ได้พาทุกคนมารับรถกับลูกชายเนาะฟอร์ดรุ่นไหนไม่รู้ ไม่รู้แต่อ่ะโอเคได้อยู่ สวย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  สวยงาม นี่นะเฮงเฮงเดี๋ยวกลับบ้านเรา ดูลูกชายไม่เล็กดูลูกสาวลูกสะใภ้ลูกชาย <laughs>
ฮะ
โตโน่รถบ้านใช่ไหม
โตโตโน่รถบ้านมือสอง
เออใช่ใครมาออกรถที่นี่นะทุกคนดูกับข้าวดูกับข้าว ดูกับข้าว ซื้อรถได้กินข้าวด้วย
ทุกอาทิตย์ค่ะ
ทุกอาทิตย์เนาะ
แล้ววันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ
เออเครื่องดื่มพร้อม อืมดีจังเลย นี่นะ มา จัดเลยเรากินคนเดียวก็อิ่มแล้วที่นี่มีอาหารเลี้ยงด้วยนะคะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์วันวันนักขัตฤกษ์
คุณยายกิน อิ่มถึงคุณย่า
<laughs> เขามีหลายอย่างด้วยกันกับข้าวมีส้มตำด้วย ดีมากๆ บริการดีค่ะที่นี่ นี่ สบายสบาย คลิปนี้ก็พาทุกคนมาที่ศูนย์รถนะคะ มาออกรถลูกชายลูกชายก็มาออกรถนะ คุณยายคุณย่าตามมานะกินข้าวเสร็จแล้วเราก็กลับบ้านแล้ว คลิปนี้ก็ฝาก คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แม่เล็กด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้ศูนย์รถ อ่ะกินให้อิ่ม <laughs> กินข้าวเสร็จแล้วก็กลับบ้านแล้ว <laughs> บ๊ายบาย กลับบ้านแล้วนะคะทุกคนนี่นะ โตโน่รถบ้านพระรามสองนะ ถ้าไปอยู่บ้านเราก็จะเป็นรถใหม่ ใหม่ของเรา ต่อจากนี้ก็เฮงๆรวยๆ บีบแต่หน่อย เป๊กเป๊กเป๊ก โอเค โชคดีครับ เจอกันที่บ้านครับ นี่นะมาแล้วนะคะทุกคน
งานว่า
กลับออกมาจากอู่
พระวิญญาณนั้นลงสู่หีบ
จากศูนย์รถเนาะจากร้านรถก็เอามา
เพราะฉะนั้นก็ขอประชาสัมพันธ์ให้กับบรรดาพี่น้องทั้งหลายทราบว่า
ให้หลวงพ่อกำไรเจิมอยู่นี่อยู่ที่วัดโคกกระเหมานะ
วันนี้เวลา
เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับ
สิบสามนาฬิกาถึงสิบเก้านาฬิกา
คนที่ใช้รถนะคะก็จะได้
สิบเก้านาฬิกาสามสิบสามนาฬิกาสิบเก้านาทีถึงเวลาสิบ
อบอุ่นใจเนาะแคล้วคลาดปลอดภัย หลวงพ่อกำไรเจิม
หกนาฬิกาสามสิบเก้านาที ท่านใดว่างช่วงก็จะพยายามส่งการอธิษฐานเพื่อบริจาคมหาบุญครั้งสุดท้ายเพราะฉะนั้นแล้วก็ขอ
ฮะ
ต้องเอาน้ำให้พ่อ
อืมเจิมเสร็จแล้วครับกลับบ้านครับกลับบ้านเฮงเฮง
ใช่แต่พ่อแต่พ่อไม่มีน้ำกิน
ทำไมพวงมาลัยมันนิ่มจังวะ
เฮงเฮงหมันหมัน
ยังไง
เฮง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 
พวงมาลัยมันนิ่ม
รถกระบะเท่จังเลย
รถกระบะเท่จังเลยแม่ต้องมีรถกระบะเท่เลยเดี๋ยวเอานั่นเอาไอ้นั่นมาไอ้นั่นลำโพงมาให้ย่าลำโพง ใช่ป่ะปลาทูค่ะปลาทูปลาทูนุ่มปลาทูสดมาแล้วค่ะ
ไม่ใช่เอากับข้าวแล้ว
รถหาเงิน
กับข้าวครับกับข้าวครับ
แล้ว
กับข้าวอ๋อกับข้าวมาแล้วค่ะ
อ๋อกับข้าวมาแล้วครับ
อ่ากลับ
กับข้าว
กับข้าว
บ้านค่ะ
เหมือนกันแหละลูก
กับข้าวมาแล้วครับกับข้าวลูกอ่ะ
กับข้าวมาแล้วค่ะกับข้าว
แล้วก็ตับข้าวตับข้าวตับข้าวไปหาเสียง
เออ เออ
กับข้าวไปหาเสียง
กำไรดีมีกำไรหลวงพ่อกำไรเจิม
นี่นะนี่นะน้ำปูเจอคุณนี้แล้ว
เออ
เจอเจออุมา
ลูกเมนเหรอ
อุมาใช่เน่ง
เนนเหรอ
ยายเจียอย่าหา
สวัสดีครับหลวงพ่อยัง
อย่าหาไปเจีย เด็กน่ะเด็กงงนะ